แก้ปัญหาบ้านร้อนครับ ด้วยงบประหยัดครับ แบบไหนถึงจะเห็นผลจริงครับ
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วบ้านเราไม่ได้อยู่ๆร้อนขึ้นมาเองแต่ว่าเราจะรับความร้อนจากภายนอกโดยเฉพาะจากแสงแดดทีนี้วิธีการแก้ปัญหาความร้อนก็คือต้องกันความร้อนให้มากที่สุดไม่ให้เข้ามาในบ้านทีนี้บริเวณที่โดนความร้อนมากที่สุดเนี่ยก็คือหลังคาก็อย่างเช่นกันหลังคาด้วยการใช้ฉนวนป้องกันความร้อนเข้ามาภายในหรือใช้วัสดุหลังคาที่สามารถสะท้อนความร้อนได้ดีก็จะกันความร้อนจากหลังคาได้ต่อมาก็คือส่วนของผนังโดยเฉพาะผนังด้านทิศใต้และทิศตะวันตกคือถ้าการสองทิศนี้เป็นหลักเนี่ยก็จะกันความร้อนหลักๆที่เข้าบ้านได้แล้ววิธีการกันผนังก็อย่างเช่นถ้ามีช่องเปิดก็ใช้กระจกที่กรองความร้อนได้ดีหรือถ้าเป็นผนังก็ใช้ผนังที่มีความเป็นฉนวนกันความร้อนหรือใช้ผนังอิฐมวลเบาพวกนี้ครับก็จะช่วยกันความร้อนได้หรือทำเป็นผนังทำเป็นแผงบังแดดเพื่อป้องกันแสงแดดกระทบกับตัวของผนังโดยตรงก็จะกันความร้อนที่เข้ามาจากบริเวณผนังได้ซึ่งถ้าแก้ปัญหาจุดเหล่านี้นะครับไม่กี่จุดก็จะทำให้ป้องกันปัญหาบ้านร้อนได้ทำให้บ้านเย็นขึ้นได้โดยที่ใช้งบไม่มากครับ